สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับกับอ้วนกินแหลก in Korea นะครับ วันนี้มีกุ้งครับ กุ้งตัวใหญ่เลยครับ กุ้งสดตำกุ้งสดครับ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ ก็แกะกุ้งเสร็จก็เอาตัวมาตำครับ เอาหัวมาทอด ใครยังไม่กินข้าวก็มากินด้วยกันนะครับผม ยำแซ่บๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาดูครับ มากินด้วยกันเนาะ กับมะระครับ ไม่ขมครับมะระ หัวกุ้งครับ อ๋อ รสชาติมาเลยครับ ได้ครับ แซ่บครับ โดนใจ หนาวครับเกาหลีตอนนี้ หนาวตลอดเลย แก้เผ็ดครับ ได้ครับได้ โอเค ใครยังไม่กินข้าวมากินด้วยกันนะครับ <coughs> ผ่านไปผ่านมา เปรี้ยว อย่างนี้ต้องซดครับ แจ่ม ทั้งช้อนทั้งมือครับตอนนี้ รสชาติเริ่มมาแล้ว ใช้ได้ อยากกินซอยจุอยู่ครับ เห็นเพื่อนๆเขาลงกัน กินกัน แต่คราวนี้เกาหลีหาเนื้อสดๆ แบบบ้านเรายากครับ ส่วนใหญ่เขาจะกินแบบ ไม่เหมือนเนื้อบ้านเราครับเขาได้อายุแบบกินงัวอ่อนนะครับ เนื้อมันจะไม่เหมือนรสชาติบ้านเราเลย ถ้าสั่งแพ็คเปมามันก็ ไม่อร่อย สู้สดๆบ้านเราไม่ได้นะ <coughs> ก็เลยเอาไว้ก่อน กินนี่สดๆแทนครับ เค็มๆปลาแรมปลาแรมเนื้อปลาร้าปลาร้า โอ้ ลุย นุ่มๆเด้งๆเลยครับ นะ ยังไงใครเข้ามาดูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ติดตามด้วยยิ่งดีใหญ่เลยครับ มีอะไรคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อยากให้กินอะไรหรือว่า กินยังไม่อร่อยนะอะไรเงี้ยก็ <coughs> คอมเมนต์มาได้ครับ <coughs> เอาออกหมดหรือว่าไม่หมด เดี๋ยวจะปรับปรุงนะครับ ค่อยๆปรับปรุงไป หัวกุ้งก็กรอบดีครับ ใส่กระทอดเลย ไม่ได้ชุบแป้งเลยครับ ตัดไอ้ที่คมๆอะไรออกก็ ทอดเลย มันดีมากครับ มืออย่างเดียวแล้ว <coughs> รสชาติมาแล้ว ที่บ้านเราไม่รู้หายหนาวยังนะครับ ประเทศไทย เผ็ดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ <coughs> คอมเมนต์มาด้วยนะครับ น้ำตาจะไหลครับ งานเยอะมาหลายวันครับ ในวันนี้ น้อยลงมาหน่อย <coughs> สามตัว เผ็ดมาก <coughs> ถ้ากินพร้อมกันหลายคนน่าอร่อยกว่านี้นะ แบบนี้ต้องกินหลายๆ คนเนาะ แจ่มมาก กินตัวแล้วกินหัว อ๋อ <coughs> ตัวท้ายครับ <coughs> เรียบร้อย ขออนุญาตดูดนิ้วครับ ต้องอร่อย อร่อยต้องดูดนิ้ว สำหรับวันนี้ก็อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวก็สักพักก็ต้องไปสู้งานต่อแล้ว ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ส่วนวันนี้ก็บ๊ายบาย